งานแข่ง Battle of Talingchan นะคะ เป็น Mirror Match แดรกคูล่าทั้งคู่เลย
เปลี่ยนสี่ฮะ
ครับเปลี่ยนสองใบครับ
ตลอดแล้ว
มองในแง่ดีมันจะ
ได้
เปลี่ยนสามอะ เสี่ยงดวงกัน
เสี่ยงดู
เจ๊ง
ครับเริ่มเลย
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลยก็ได้เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วล่ะ
ตัวหนึ่งฮะ ความเจริญได้ไหม ตัวหนึ่งตัวสอง ผ่านเลยครับ
ให้ไหม
โอเค
ได้ มาลีกันใหม่ มาเลย
เดี๋ยวเริ่มก่อนนะครับ
เฮ้ย โอเค
สีเข้มลง จติไม่ทำอะไรหรอกทำด้วย
เอากลับไปก่อน
เดี๋ยวไม่ ต้องกลับมาได้
อ๋อโอเค
ครับเดี๋ยวให้ทำไปนะ ทำอะไรได้ทำไมพี่หยงสับมือดีขนาดเนี้ย การติดกันมันดื้อเลยพี่
ผ่านเลย
เดี๋ยว ผมรีบของเลือดฮะ
แยกให้
ได้ครับ
สองเลือดเลยเหรอ
ครับ
ได้ที่เอาใหญ่ปั้ม ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเลือดสองเลือดครับ
ตายแล้ว
เลือกได้ไหม
ขอดูต่อไปนี่เดียว
จ่ายสี่ครับเอาอันนี้ทำอะไรไหม
เอาเลยครับเอาเลย
ขอดูต่อไปนี่นะ ยมกะ
ฝากด้วยครับ
ครับ
เอาพี่นายออกครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
ตี้ ยักษ์ไป ไม่แต่ว่า
แบบฟิวแบบโง่
ไปด้วยกันไป
ยัง
มันเลือกได้ว่าลากใคร ลากไหน
ไปเลย
สองเส้นลงครับ
โอเค
ทำกี้ตี3ครับ
อีสานชึบมันตี้ครับ
โอเคหมด ครับผมสนใจเลย อะไรครับ
เจอหนึ่งครับ
ครับผม
จะเอาให้ทน
ทำอะไรอ่ะ ผมไม่ทำตัวนี้ตัวนี้ไม่มีอะไร ครับ
ผมรักมาไรเดอร์ครับผมก็เลยเล่น
อันนี้เมดิกได้ไหม มือเหลือ2มีกุย1ตัว
โอเค
มือเหลือ2มีกุย1ตัว
ตี
แล้วก็
มันไม่เล่นไมเกมไมเกม กองเลยไมเกม
นี่ครับ นี่พี่กุย มือเหลือ2เข้าเลือด1ที ผ่านเลยครับ
ให้ไหม
โอเค
พี่ให้แล้วหมาอะไรดีเนี่ย
easy win ง่ายไปหน่อย
ในมันเลยนะ
ครับติดกันเลยวันนี้
ขึ้นอะไรก็ขึ้นคนดูตอนนี้
เดี๋ยวหาต่อ ให้ไหม จะมี
เคยเปล่า สลักเลยไอ้สัตว์ไอ้ตีไฟเด็ก
โอเค
เอาดับดูสองแล้วก็ทิ้งมือชุบครับ
มันไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ทิ้งกุยอะทิ้งเป็นค่าคอสใช่ตีครับ
ไปครับ
ขอบิดได้ไหม
ชนะแรก3ครับ หนึ่งเลือดครับ
หนึ่งเลือดครับ
ผ่านเลยครับ
จอหนึ่งจอหนึ่งเลือด เลือกได้ไหม
ใช่ครับ
<laughs>
ในเฟซบุ๊กมีใครไหม
โอเค
เป็นหนึ่ง ตอนนี้บวกไป8
เอามาค้ำไม่
นี่ไอ้ที่ผมไปสี่ไปสามแล้ว โอเค
เรียนดีแล้ว
มือไม่มี
เหลือสาม
ใหญ่
ตาย โอเค
โอ้โห ไม่ไง
ป่าเลย
ครับ
เ
เล่นอย่างนี้อย่างนั้น
ลงโต๊ะ
อร่อยนะครับ
เอาไว้เดียว
เดี๋ยว
เอา
ไม่งั้นไม่มีเล่น
ใจเย็นนะพี่
ก็ต้องให้มือพี่แหละ
ผ่านเลยค่ะ
เพื่อให้มันไปกันต่อได้
3 4
ทำอะไรได้
5ชนครับ
ไปครับ
หนึ่งเลือดครับ
ตัวหนึ่งสองตัวเลือดอีกหนึ่งฮะ
ก็ได้พอดียิง
แรปเปอร์
ไว้ให้
อ่าฮะ
เดี๋ยว มันมีช้างไว้
ตาย
ต้อง
ตัว
ไม่มีใครรักไม่มี
มือเหลือเท่าไหร่นะ
เหลือ4ครับ
มือใบเดียวใช่ไหม
ใบเดียว ดีแล้วดาบเฮ้ย
แค่
ได้
ไม่ถึงเริ่ม ไม่ถึงเริ่มเลย
เรียกให้ไหม
หาพี่ออนครับ
มาวัดกันดีกว่า
จัดไป
ดีเลย
ตีได้ครับเพราะว่ามีโซน
ไปดูแล้วที่หนึ่งไม่ได้
กองเลยไหมครับ
ใช่ ว่า มีกินไวเชอร์ที่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่
ครับผม
โอ้ยใส่สุดแล้ว
อะไรเนี่ย
ตีนั่นฮะ
power
จบเลย
ผ่านนะครับ
โอเค เมื่อกี้ ร่วง
ได้เลยครับ
มา โอ้โห
เยี่ยมครับ
เจอ ไปที่เดิมโอเค
แล้วก็อีกสองครับ
มีสามัคคี power เท่าไหร่เป็น10
ยิงซุปครับ2 ตี 0ครับ
ไปฮะ
ตีครับ
ไปครับ
ผ่านครับ
ตัวหนึ่ง สอง สาม
มีก่อน มี
คนเลย
คนเลย อ๋อจบแล้ว
โอเคสามตัว เดี๋ยวนะ
จีจี
ไม่ได้เลย
อะไร
ตึงทุกครั้งที่เจอ
ตึงจริง อัพแพ็กแล้ว อัพแพ็ก
ชัวร์นะ
เดือนหน้า
โอเค
ได้เลย คิดถูกแล้วที่
ทิ้งนี่ฮะ
พัฒนา
ลงนี่เรียก ที่คุย
บวกมันก็มีคนยืนห้ามีอะไรเงี้ย
ชอบยืนแมลงแบบกันไม่งงแล้วก็ยี่อะไรเนี่ย
ตัวอย่างใหญ่เลย
ครับผม
มีหมอ ตอนเจอน้องรอบแรกที่แอบดูก็ใส่
ทิ้งไม่น่าครับ
แต่ว่าอันนี้ตึงกว่า
พี่แดก
ตัวเล็กๆเดี๋ยวให้ลงไปลงเพจ เดี๋ยวต้องไปลงตัวนี้ก่อน
รอ
ไปเลย
หรือว่าจะจ่ายก่อน
มันไม่มีตังค์เลย300งงเลย
มันก็พอมันได้แปดไงมันก็บูตี
แต่พี่ก็มีแบบอากาศไว้นี่ไง เข้าใจป่ะ วนไว้แบบ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
อาฮอนครับ
มาแล้วตัวนั้นตัวมาแล้ว
เดี๋ยวสองเจมลงซันนี่ครับ
โอเค
เอาเลย
อันนี้3 ตี 2ครับ
ไปครับ
ตีบนโถครับ
ไปฮะ
ผ่านครับ
ตัวหนึ่งตัวอีกหนึ่ง
พี่จับแบงค์
ถูกปะวะ เจ๊งแล้วเนี่ย
ใส่โล
เสียงดังไป ไม่เคยมั่นใจเลยเวลาเสิร์ชเนี่ย นี่ครับ แล้วก็
บอกมาไม่กี่ใบเองดาว
สาม
ไม่นับ
อย่าอยู่กับมันผม
รอไปเกมเวอร์ชันแรก
งานจับมือแล้วกันครับ
ที่สอง
ครับ
เราจะเปิดแต่
ซันนี่ฮะ พี่กุย
ไม่ได้
จบเลย
ติดอยู่ อยู่
ครับ
ก็ได้
มันไปนี่แล้ว
เออจริง
คุมแล้วคุมแล้ว
โอ้
เจอเขาลงจอหายต้นเกม
โดน
ลงแล้ว
ไม่ดิทศกัณฐ์มันยังชื่อนรกอยู่ตอนแรก
ตีไม่เกียร
เสร็จแล้วปุ๊บอ่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยแล้วลงจอ แล้วก็ตัวยาวเกม
โอ้ เอาเลยครับ
อันนี้ของใครอ่ะ
อ๋อต้องถือ
อยากเล่นอยู่ดีก็อยากเล่นยักษ์
ชนครับ
อันนี้ตัวโบเพียบเลยนะ
ถึงแล้วครับ อะไรครับ
จอหนึ่งจอเลือดหนึ่งฮะ
ขาบาดไปเลย บาดเต็ม
เลยลูกค้าชาบู
มียักษ์ไปเดียว
เอาอีกชา
แค่สามก็หมดขโมย
ขโมย
แต่ตอนนั้นคิดว่า
อยากเล่นยักษ์เพราะก่อนได้มันพอยักษ์แล้ว
นับรอเลยอ่ะ
ทำงี้ดีกว่า
การยักษ์
มือเหลือหนึ่ง ขอดูหลุมได้ไหม
เลยครับ
ก็เลยนะครับหน้านี้
โอ้โห
พี่เขียนโปรโม พี่เขียนโปรโมไล่พี่หลัง
นี้
เนี่ยเอาหมามันเย็น
ตอนนี้ไป500 1,500
เยอะมากเลย
ให้ผมหรือเปล่าอยากได้มาก
เรียนไหน
400เฮ้ยได้ละเกียรอะไร
อยากเลยเนี่ย
ครับผม
ผมไม่ได้
เน้นสวยไม่ใช่งานเฮ้ยแต่มันเล่นได้นะโอ้ไม่เกิด
ไม่
เล่นเราเล่นหนึ่งก็
ที่ต้อง
เออมาดิ
ครับ
หลังจากผมด่าจ่ายเขาเนี่ยผมรู้สึก
ชนพี่ยงนะ
ชนยง
นิกกี้ได้ไหม
ใช่ครับ
หมดแล้วมั้งสี่
เจอฟอร์มไปสี่
จบแล้ว
ทิ้งโดดแล้ว
ไม่มีตาไม่มีตำหนิไม่มีตำหนิ
มันมีอยู่
เหนื่อยจัด
ครับชนะ